เก้า คำถามที่ผมโดนถามบ่อยนะครับ สามารถเอาผมของญาติของเพื่อนของพี่ของน้องเหมือนการเปลี่ยนไต ได้หรือไม่นะฮะ ครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ วันนี้ผมมา อี พี พิเศษ มาตอบคำถามที่ผมโดนถามบ่อย ในระหว่างการให้คำปรึกษาคนไข้ที่จะมาทำการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เลยนะครับว่าผมโดนถามอะไรบ้าง เก้า คำถามที่ผมโดนถามบ่อยนะครับ คำถามแรกนะครับ หมอท็อปครับ เอาผมจากส่วนอื่นมาได้ไหมครับ ถ้าผมผมไม่พอ หรือเอาส่วนอื่นไปปลูกที่หนวดที่เคราที่หน้าอกได้ไหมครับ คำตอบนะครับ ถ้าในร่างกายคนเดียวกันเนี่ยสามารถทำได้นะครับ เราสามารถใช้รากผมด้านหลังเนี่ยเอามาใส่เป็นหนวด เป็นจอน เป็นเคราได้ หรือในทางกลับกันนะฮะ เราสามารถเอาจากเคราหรือจากขนหน้าอกเนี่ยสามารถย้ายมาใส่ตรงด้านบนได้นะฮะ แต่มีเทคนิคนิดนึงนะครับว่าผมที่เอามาจากขนหน้าอกเราจะไม่ใส่เป็น hairline เพราะมันจะดูไม่ธรรมชาตินะครับ เราจะใส่บริเวณ crown area หรือบริเวณกลางศีรษะ ส่วนหนวดถ้าไม่จำเป็นเราจะใช้บริเวณใต้คางลงมานะฮะที่เป็นเคราของฝรั่งเรามาใส่ได้ฮะ เคสนี้ผมทำเป็นประจำนะครับคำถามต่อมานะครับ สามารถเอาผมของญาติของเพื่อนของพี่ของน้องเหมือนการเปลี่ยนไต ได้หรือไม่นะฮะคำตอบเลยนะฮะ ณ ปัจจุบันนี้นะฮะยังไม่มีการทำแบบนี้ เหตุผลก็ว่าถ้าเปลี่ยนไตเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนตับ อันนั้นเขาเรียกว่า life threatening surgery หรือการผ่าตัดที่มีผลกับชีวิต แต่การปลูกย้ายเซลล์รากผมเนี่ย เป็น cosmetic นะฮะเขาเรียกว่าศัลยกรรมเพื่อการรักษาและเสริมความงาม เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาผมของคนอื่นมาหรือผมของญาติของพี่น้องมาเนี่ยเราต้องกินยากดภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะได้ไม่คุ้มเสียนะฮะเลยยังไม่มีการทำ study ในปัจจุบันนะครับว่าสามารถทำกันได้ไหมนะครับ ผมย้ำนะฮะณปัจจุบันนะครับ แต่อนาคตนี่อาจจะไม่แน่ คำถามต่อมาคำถามที่สามนะครับปลูกย้ายเซลล์รากผมผมย้ำนะฮะจากกรรมพันธุ์นะฮะไม่ใช่จากแผลไฟไหม้น้ำรั่วนะจากกรรมพันธุ์จากฮอร์โมนเพศชายหรือฮอร์โมนเพศหญิงน้อยที่สุดอายุเท่าไหร่ที่ควรทำมากที่สุดอายุเท่าไหร่คำตอบนะฮะน้อยที่สุดเนี่ยปกติถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามผมเริ่มร่วงผมเริ่มบางอย่างน้อยถ้าเป็นผู้ชายควรจะรออย่างน้อยหลังยี่สิบห้าปียี่สิบปีถึงยี่สิบห้าปีต้องคุยกันนานต้องซักประวัติให้ละเอียดตรงนี้จะรายละเอียดมันจะเยอะว่าทำไมหมอถึงไม่ทำตอนช่วงยี่สิบถึงยี่สิบห้าเหตุผลคือว่าการปลูกย้ายเซลล์รากผมมันคือการย้ายเซลล์ผมด้านหลัง ซึ่งมันจะไม่ขึ้นแล้วแล้วไปใส่ด้านบนผมมนุษย์เนี่ยจะมีอยู่สองแบบแบบสีแดงเนี่ยคือจะร่วงตลอดชีวิตแบบสีดำเนี่ยคือมันจะไม่รับฮอร์โมนจะอยู่ตลอดถ้าสมมติในอายุน้อยๆนึกตามหมอดีๆนะฮะผมย้ายออกมาเสร็จปุ๊บเอามาใส่ด้านหน้ามันก็จะดูดีกว่านะดูดีอยู่ประมาณสักสามปีห้าปีแต่สีแดงเนี่ยจะร่วงเพิ่มเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าอายุน้อยแล้วเกิดสมมติว่าผมสีแดงมันร่วงเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยสีดำปริมาณที่ใส่เกิดไม่มีเพราะมันไม่ขึ้นมาแล้วตรงนี้มันก็จะเกิดปัญหาจะไม่เป็นธรรมชาติมันจะไม่มีผมให้เติมต่อตรงนี้ก็เลยว่าต้องคุยกันนานถ้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บวกโอเคพิจารณาทำได้อันนี้เป็นลายๆไปนะครับส่วนอายุมากที่สุดเนี่ยผมเคยทำที่อายุแปดสิบปีก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับขึ้นกับสภาพร่างกายสภาพผม อายุมากไม่ใช่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับรากผมและก็ความต้องการของคนไข้จริงๆสภาพร่างกายจริงๆอันนี้มีเคสรีวิวที่ผมโพสต์ไว้นะฮะอายุแปดสิบก็มีมาทำและข้อต่อมาข้อสี่นะครับคำถามเลยว่าปลูกผมแล้วมีแผลเป็นหรือไม่การเจาะทุกอย่างกรีดทุกอย่างผ่านร่างกายมีแผลเป็นหมดผมขอย้ำตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าเป็นเทคนิค เอฟ ยู ที จะมีแผลเป็นแผลยาวถ้าเป็นแผล เอฟ ยู อี ก็เป็นแผลเหมือนกันเพราะต้องมีการเจาะแต่เป็นแผลเล็กๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำให้แผลเนี่ยเล็กที่สุดได้ยังไง ดี เอช ไอ ในการปักเป็นการเจาะก็มีแผลเหมือนกันอันนี้ก็เลยต้องแจ้งให้ทราบนะเพราะฉะนั้นถ้าเจาะผ่านผิวหนังไม่มีคำว่า scarlet นะฮะมีแผลแต่มากน้อยการ handle long hair มีแผลไหมมีแผลแต่แผลซ่อนไว้หลังทำทันทีแต่ก็มีแผลที่เจาะเหมือนกับการปลูกด้วยการ short hair แต่ว่าการฟื้นตัวจะเร็วกว่าเพราะมีผมปิดไว้นะฮะเลยต้องย้ำวันนี้นะครับว่ามีแผลหมดข้อที่ห้านะคำถามนี้สุดฮิตเลยฮะปลูกผมแล้วต้องทานยาหรือไม่ยานี่คุณยาปลูกผมนะผมจะผู้ชายผู้หญิง การทานยาเพสไลน์การทานยา minoxidil ไม่ใช่ทานยาเพื่อการรักษานะฮะเป็นการทานยาแล้วยาเนี่ยไปบล็อกฮอร์โมนเมื่อไหร่หยุดทานเมื่อนั้นผมร่วงแต่ผมย้ำนะฮะยาจะมีผลในการชะลอการร่วงของผมสีแดงคือผมด้านบนแต่ไม่มีผลต่อผมสีดำซึ่งอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นต้องทานยาหรือไม่ผมจะให้ยกตัวอย่างให้ฟังนะผมพูดไว้รายละเอียดแล้วนะฮะมีหลายคลิปถ้าทานยาจะมีผลชะลอการร่วงของผมที่ไม่ได้ปลูกหรือว่า existing hair แต่ไม่มีผลกับผมที่ย้ายมานะฮะอันนี้ขอย้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจร่วมกัน ถามว่าต้องทานยาตลอดชีวิตหรือไม่ ถ้าอย่างในเคสนี้นะฮะไม่มีผมเลย แล้วไปปลูกผม เพราะฉะนั้นเราย้ายผมสีดำขึ้นมาแล้วมาใส่ด้านบนแบบนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องทานยา เพราะยังไงยังไงเนี่ยผลที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นผมที่ปลูกทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเป็นการเติมด้านบนฮะแล้วมีลายผมอยู่ อย่างนี้นะฮะเคสแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องทานยาเพื่อชะลอการร่วงของเส้นผม เพราะฉะนั้นผมขอตอบคำถามด้วยว่าต้องทานยาหรือไม่ขึ้นกับสภาพผมสภาพร่างกายของคนไข้ในแต่ละคนมีคลิปที่ผมโพสต์ไว้ในช่อง YouTube อยู่แล้วเข้าไปดูได้นะครับคำถามข้อที่ หกคำถามถามมาเยอะมากเลยว่า ความหนาแน่น graft เนี่ยจัดเต็มเลยดีไหมกี่ graft ต่อตารางเซนห้าสิบ graft ไปบางที่บอก หกสิบ graft ต่อตารางเซนอีกที่ เจ็ดสิบ ผมย้ำเลยนะฮะว่าขึ้นอยู่กับสภาพผม ลองตามให้ดูเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างนะฮะ ถ้าปลูกผมบริเวณด้านหน้าเติม hairline แล้วผมด้านหลังมีเขาเรียกว่า donor area มีผมอยู่เยอะ ตรงนี้เราจัดเต็ม high density ห้าสิบ graft ต่อตารางเซน แต่ high density ไม่สามารถทำได้ในบางเคสนะฮะ ลองจินตนาการดูนะฮะ อย่างในบางเคสถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆ แล้วผมด้านหลังมีจำกัด graft มีไม่พอ เราไม่สามารถที่จะไปใส่ high density ได้ เราก็ต้องจัดเป็น cosmetic density อาจจะ สามสิบ graft ต่อตารางเซน เพื่อเพิ่มความหนาแน่นนะ อย่างเคสเนี้ยผมจ่ายไป สี่สิบ graft ต่อตารางเซน เพราะฉะนั้นคำตอบนะฮะ ความหนาแน่นต่อตารางเซน ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ความต้องการของคนไข้ สภาพผมต้องคุยกันนานนะฮะว่าแบบไหนที่เหมาะสมที่สุด ถ้าไม่มีผมเลย แล้วจะมาทำให้มีผม อันนี้ความหนาแน่นอาจจะได้น้อย แต่ถ้าเติมง่ามด้านหน้าเราจัดเต็ม high density ได้นะครับ อันนี้หวังว่าคงเป็นคำตอบนะครับคำถามที่เจ็ดนะฮะปลูกผมเป็นงานละเอียด ควรใช้เวลาการปลูกผมนานเท่าไหร่ดี อันนี้นะฮะเดี๋ยวนึกตามหมอนะฮะ เวลาปลูกผมปลูกย้ายเซลล์ผมคือย้ายผมจากด้านหลังเอามาใส่ด้านบน ผมบอกเลยเป็นงานละเอียด แต่ต้องคำแข่งกับเวลา ถึงแม้ว่าเราจะมีน้ำยาแช่ graft ที่ดีที่สุด เวลาดึงรากผมออกมาแล้ว รากผมเนี่ยมันจะไม่มีเลือดไปเลี้ยง เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถปล่อยให้อยู่นอกร่างกายได้นาน เหมือนการตัดเปลี่ยนไต kidney transplant หรือ heart transplant เขาจะมีข้อจำกัดต้องยิ่งเร็วยิ่งดี concept เหมือนกันฮะ เหตุผลที่เราต้องทำเป็นทีม เพราะเราต้องการให้งานละเอียดที่สุด และ gold standard เนี่ยสำหรับคลินิกเรานะฮะไม่ควรเกิน หก แต่ที่ยอมรับได้เนี่ยคือ แปด ชั่วโมง เพราะว่าอัตราการอยู่รอดของ graft หลัง แปด ชั่วโมงเนี่ยมันจะน้อย เราจะใส่เข้าไปได้นะฮะ แต่เนื่องจาก graft เนี่ยมันอยู่อยู่นอกร่างกายนานเกินไป เพราะฉะนั้นถึงเราไปใส่แล้ว survival rate หรืออัตราการอยู่รอดเนี่ยมันจะต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำว่า หกถึงแปด แต่ หก นี่เป็น gold standard นี่จากรายงานวิจัยนะฮะ ลองดู research ดูได้นะฮะ จะมีงาน research รองรับอยู่แล้วนะฮะ และคำถามข้อที่แปดนะครับคำถามที่ถามเยอะมากว่า ปลูกย้ายเซลล์รากผมสามารถรักษาได้ทุกโรคทุกสภาวะทุกความต้องการใช่หรือไม่คำตอบเลยนะฮะไม่ได้นะฮะอันนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันเลยนะครับผมพูดไว้ในคลิปหลายคลิปว่ามีห้าโรคอันตรายที่ไม่ควรปลูกผมเพราะมันจะทำให้แย่ลง นอกจากผมไม่ขึ้นแล้วเนี่ยตัวโรคจะแย่ลงด้วยการปลูกย้ายเซลล์รากผมไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกโรคและเราจะใช้ในกรณีที่จำเป็นและต้องมีการวางแผนผมย้ำนะการวางแผนในระยะยาวและการตัดสินใจร่วมกันเพราะการปลูกผมเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดไม่ใช่การ regrowth หรือการย้ายผมมาแล้วผมด้านหลังขึ้นใหม่ และข้อสุดท้ายนะครับที่ผมโดนถามมากที่สุดเลย เทคนิคไหนในการปลูกผมดีที่สุด เอฟ ยู อี เอฟ ยู ที ดี เอช ไอ Long Hair Nano Fat ทุกอย่างที่เราทำนะฮะ Regenerative ว่าฉีดสเต็มเซลล์ไม่มีเทคนิคไหนที่ดีที่สุดนะฮะขึ้นกับสภาพร่างกายคนไข้ขึ้นกับสภาพผมขึ้นอยู่กับความต้องการคนไข้เพราะฉะนั้นผมขอสรุปเลยนะฮะว่าไม่มีเทคนิคไหนที่ดีที่สุดแต่เราจะควรเลือกเทคนิคที่ดีที่สุดให้กับคนไข้ในแต่ละท่านครับ ผมหวังว่าเก้าคำถามที่ผมถูกถามระหว่างผมให้คำปรึกษาในการปลูกย้ายเซลล์รากผมคงเป็นประโยชน์กับผู้ที่ติดตามทุกๆท่านนะครับเพราะสิ่งที่ผมตอบให้เนี่ยคือความจริงที่หลายๆท่านเนี่ยจะต้องทราบและประกอบการตัดสินใจก่อนทำการย้ายเซลล์รากผมนะครับและผมย้ำทุกครั้งเสมอๆนะครับว่าการทำหัตถการการปลูกย้ายเซลล์รากผมหรือในทางการแพทย์ เราไม่สามารถรับรองผลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นความพอใจไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์หรือข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นแต่เราสามารถทำให้การเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยได้น้อยที่สุดนะครับผมขอบคุณมากนะครับหมอท๊อปครับ